Online.
ทีนี้เรามาดูในส่วนของ reading นะครับว่า reading เนี่ยจะแบ่งเป็นอย่างไรบ้าง reading จะมีคะแนนอยู่ทั้งหมด 40 คะแนน จะแบ่งข้อสอบเป็น 20 ข้อนะครับ โดย 20 ข้อนี้จะมาจากข้อสอบที่เป็นบทอ่านบทความอยู่ 4 บทความ ซึ่งจะมีคำถามอยู่บทความละ 5 ข้อนะครับ ตรงนี้ผมกะเวลาให้คร่าวๆว่าทุกคนควรจะมีเวลาแบ่งมาจากทั้งหมด 2 ชั่วโมงครึ่ง ที่ทำในส่วนของข้อสอบข้อเขียน ให้แบ่งมาให้ข้อสอบ part reading เนี่ยประมาณ 60-70 นาทีนะครับ เพราะว่าข้อสอบใน part reading เนี่ยจะมีบทความที่ค่อนข้างยาวถึงยาวมาก ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าข้อสอบในส่วน reading part เนี่ยมันจะทดสอบทักษะอะไรเราบ้าง ส่วนใหญ่ๆนะครับ จะแบ่งเนื้อหาการสอบไปเป็น 4 หัวข้อหลัก ส่วนที่1นะครับเรียกว่า vocabulary in context นะครับ หรือบางครั้งเรียกว่า context clue ก็คือการเดาศัพท์จากบริบท ส่วนที่ 2 ก็คือ topic หรือ main idea นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดอีกทีนิดนึง ส่วนที่ 3 เขาเรียกว่า reference ส่วนที่ 4 เรียกว่า inference เรามาดูกันว่าแต่ละส่วนเนี่ยหน้าตาข้อสอบจะเป็นอย่างไรโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนแรกที่เรียกว่า vocabulary in context นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเขาจะมีบทอ่าน อันนี้เป็นแค่ส่วนย่อยๆนะครับ ของจริงจะเป็นบทอ่านที่ยาวเลย แล้วก็ดึงมา 1 ส่วนนะครับ จะมีคำที่ขีดเส้นใต้มาให้ 1 คำ เป็นคำศัพท์ที่เราไม่รู้จัก หลังจากนั้นข้อสอบจะถามว่าแล้วคำศัพท์ที่ขีดเส้นใต้ข้างบนนั้นน่ะ มันแปลว่าอะไรใน 4 choice นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในรายละเอียดต่อไปนะครับ part ที่2นะครับ skill ที่ 2 ที่เราจะเรียนก็คือการหา topic หรือ main idea ว่าบทความที่อ่านนั้นนะครับ มันจะมีบทความมาให้ ก็อาจจะเป็นบทความเดียวกันกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าคำถามจะถามว่าแล้วบทความที่ว่าเนี้ยเรื่องหลักๆ มันพูดถึงเรื่องอะไร และเขาต้องการอะไรนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปส่วนที่ 3 นะครับ ส่วนที่เรียกว่า reference ส่วนที่เรียกว่า reference น่ะจะมีส่วนที่เป็นการขีดเส้นใต้คำบางคำ เช่นคำว่า one คำว่า he คำว่า it คำว่า that นะครับ แล้วจะถามว่าคำเมื่อกี้ที่ขีดเส้นใต้ไป ในบรรทัดที่ 6 ในบรรทัดที่ 7 ใน paragraph ที่ 2 เนี่ย มันหมายถึงอะไรในบทความทักษะที่ 4 ครับ เขาเรียกว่า inference inference จะหมายถึงอะไร inference จะหมายถึงการอนุมานจากบทความที่เราอ่านว่า แล้วมันน่าจะเป็นอย่างไร หรือว่าเราอ่านบทความนี้แล้ว เราสามารถรับรู้ได้ว่า น่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือเป็นส่วนของ introduction ของข้อสอบ part reading ที่เราจะเรียนกันนะครับ